คนนี้เป็น visual ปะเนี่ยเป็น center ป่ะ center ของเพลงนี้ปะเนี่ย
โอ้ยน่ารักไม่รู้ฉันรู้ว่าน่ารักมาก หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาอีกแล้วเราต้องเตรียมตลอดเรา bye bye ดีกว่าหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค คือขอเล่าความก่อนว่าวุ้นอะแบบด้วยความเหงาเริ่ม TikTok แล้วก็ไปเจอเพลงเพลงหนึ่งมาเมื่อคืนแบบตี 5
ตี 5
ก็เลยทักไปหาบีว่าแบบเฮ้ยบีรู้จักวงนี้ไหมคือแบบเพลงน่ารักมาก สรุปก็แบบไป search หามาจนรู้ว่าน้องเพิ่งทำน้องเพิ่งทำได้ประมาณ3สัปดาห์ใช่หรือไม่ใช่3สัปดาห์แล้ว
อืม
คือแบบอยากทำความรู้จักกับน้องวงนี้มากคือแบบ เคยได้ยินชื่อวงผ่านมาอะไร
คือได้ยินกิตติศักดิ์มาว่าวงนี้น่ารักแบบวงนี้น่ารักมี member ที่หน้าตาดีและครบครันอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวมา react กันดีกว่าเพราะเราคุณก็อยาก
ใช่ใช่
react บิมก็ไม่รู้จักรู้จักแต่แบบชื่อวงอะไร
แม่ไม่อยาก react เลยดูนะ โอเค บอกก่อนว่าคลิปนี้ถ้ามีการผิดพลาดประการใดก็
ถ้ายังไงพูดอะไรผิดก็ขอโทษด้วยเพราะว่าแบบไม่รู้จักน้องจริงๆแต่คือแบบมาทำคลิปนี้เพราะว่าอยากทำความรู้จักน้องด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เป็น first ในการพบเจอครั้งแรก
อาจจะพูดผิดพูดอะไรไปมั่งก็เดี๋ยวขอโทษด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่รอช้าเราไปดูกันเลยดีกว่า
อืม
It's a man
โอ้ยมันจะไม่ไป
ว้าว
เขายังไม่เคยดูเลยนะเขาขอบอกก่อน
ไม่เคยดูเหมือนกัน แต่แบบเพลงใน TikTok คือเยอะมากมึงมีคอนเทนต์เยอะมาก คือแบบเห็นฟังได้ยินบ่อย ท่อนฮุกอะ อุ้ย มีความแบบ
เฮ้ยฉันสนุกเหรอ
โอ้ยมาแนวหวานหนุ่มดอกไม้ เสียงไงหน่อย
เฮ้ย
อุ้ย
เอวลอยป่ะ
costume แรงมาก Blue House ถูกแล้วแหละชื่อเพลง
เฮ้ยคนนี้ดีอ่ะ
มี member 5 คนคือรู้เท่านี้ก่อน
คือฉันจำหน้าน้องหลินข่าย ใช่ไหมใช่
พี่น้องเป็นชาวต่างชาติเหรอ
ใช่ใช่ หลินข่าย
นี่คือได้ยินคำนี้บ่อยมาก
นี่ชอบคนนี้
แกเสื้อชมพูน่ารักมาก
คนนี้ก็น่ารัก
เฮ้ยเสื้อชมพูน่ารักจังเลย
เอวลอยอ่ะ
เฮ้ย มึงมีความญี่ปุ่นจังเลยเสื้อชมพู แต่น้องๆน่าจะเกาหลีแหละ โอ้ยมีความ magic เฮ้ยความ magic
สดใสสดใสเออ
ลายเต้นดีเนาะ
เออเออเต้นโอเคเลยเฮ้ย
น่ารักจังคนที่มีรักยิ้มเมื่อกี้อะ
ผมฟ้า ว้าว
แต่เรา เฮ้ยมองหุ่นนี่น่ารักจริง คนนี้น่ารักเสื้อดำผมดำมาก
แกฉันชอบคนผมฟ้าเขียวๆน่ะ
มั้ง
ชิปมังอะไรกันลอก
รอ
เล่นแล้วอีกแล้วอ่ะ แกโดนเล่นแล้วตกอีกแล้วอ่ะ
น่ารักจังอ่ะ เฮ้ยคุณคนนี้ก็น่ารักเสื้อเหลืองอะมึง เฮ้ยเสียงน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้
อุ้ยลูกนี้ดี
โหลูกนี้ดิ
โอ้ my god oh my god oh my god
แก ผม อุ้ยนี่คืออุ้ย
อุ้ยลายเต้นดี
ไม่ได้ฟังเพลงเลยมัวแต่ดูหน้าน้องเนี่ย Met in the sky
เสียเลย
โอ้ยน่ารักเพลง
อ้า มือ ชอบคนนี้มาก
นี่คนนี้ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
พี่คนนี้เออ
เขาชื่ออะไร
เนี่ยไทยกูเลย
โอ้ยชอบผมชมพูจังเลยอ่ะ
ปากน้องอ่ะ
น่ารัก
คนนี้ก็ดีเอ้ยคนนี้ มีความคล้ายคน
หน้าดีมากเลยโครงหน้าน้องดีมากเลยอ่ะ โครงหน้าน้องดีมาก
เอ้ย กูชอบคนนี้ชอบไม่ไหวแล้ว
อ่า แย่
เฮ้ย ลายเต้นดีอ่ะ
เลยอ่ะ
คนนี้เป็น visual ปะเนี่ยเป็น center ปะเป็นของเพลงนี้ปะเนี่ย
โอ้ยน่ารักไม่รู้ฉันรู้ว่าน่ารักมาก ชอบอะไรเต้น
เอ้ยเสียงดีอ่ะ
ไป พี่จะไป อ้าว แกเพลงฟังสนุกอยู่นะ
เอ้ ย เพลงดีอ่ะ น่ารัก เฮ้ยดีมาก
ฉันชอบจังเลยอ่ะ เฮ้ยจังหวะตะกลุมรักมากเมื่อกี้อ่ะ
เออผมสีบู
รู้สึกว่าจะฟังแค่ครั้งหรือสองครั้งแล้วแบบจะจำได้เลยเนื้อ ทำนองเพลงแบบ
เพลงรู้สึกว่าเพลงติดหูนะ
ฟังง่ายอ่ะเออ
หน้าดีมาก แก
ไอ้
แก ทุกคน
มึง search ชื่อน้องเลยคนนั้นชื่ออะไรน่ารักมากเลย
เดี๋ยว ฉัน
ยังไม่จบ MV ยังไม่จบยังไม่จบ โอ้ยคนนี้ชอบน้องคนนี้ด้วย
คนนี้โครงหน้าดีมากเลยอ่ะ
จริงอ๋อ
ในหนังสือต้องมีอะไรกันใช่ไหมเนี่ย
อ่ะจบแล้ว
ไม่แต่ฉันรู้สึกคุ้นหน้าน้องผมฟ้า
น้องผมฟ้า
น้องเป็นพิธีกรรายการอะไรสักอย่างอะ ไอเพลงอันนั้น ไอตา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 ใน TikTok อะ
ฟิน
เจอดิน้องร้องปะ
ดอลฟินเหรอร้องเพลงผู้หญิงอะเหรอ
ใช่มันเพลงนั้นเป็นร้อง feat ผู้หญิงผู้ชายตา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 ฉันเคยเห็นน้อง
เออมันจะเพลงว่าดอลฟิน นี่เหรอ
นี่ไง
น้องชื่อ พอดีผมสีน้ำเงินตอนนี้
ใช่ คือบีมอะไปเห็นมาว่าแบบ ไปอ่านมาแบบอะไรอย่างเงี้ยผ่านๆมาว่าน้องคนที่ชื่อซูบินน่ารักนะ
มันจะมีคลิปอีกไหมฉันอยากดูที่แบบใกล้ๆอุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
teaser แต่ละคนเหรอ
น่าจะใช่แกเราต้อง search หาเว้ยว่าเขาชื่ออะไร
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
นี่ไงคนนี้ไงที่ฉันโดนตกน้องชื่อซูบินชเวซูบิน ก็2,000ไม่น้องรุ่นเดียวกัน
เอ้า2,000หรอศูนย์ศูนย์ลาย
สุดลายสุดลายมันดีจังเลยเว้ย อุ้ย
อันนี้คือเป็นอะไรอ่ะ
น้องเป็น leader
อ๋อจริงเหรอ
น้องเป็น leader
พี่คือ
น้องเป็น leader เก่งจังเลยลูก
จริงด้วย
ใช่ไหม
คือพี่ใหญ่สุดคือ2,000เลยเหรอ
อ้าวเดี๋ยวน้องเป็นแรปเปอร์แต่เมื่อกี้น้องได้แรปเปอร์วะ
ที่น้องนั่งคู่กับ ปะ โอ้ยมีคนเดียวกันเหรอ โอ้โห คือเพลงอะไร
ใครอะ
เป็นเพลงในอัลบั้มได้เลย
น่าจะใช่
ฉันฟังผมสีชมพูบ้างไหม โอ้
เฮ้ย
มุมปากน้องน่ารักจริงมุมปากน้องน่ารัก
น้องชื่อซูบินใช่ไหม
นี่คนนี้ในที่นั่งบนต้นไม้
คือในประวัติเขาบอกว่าเป็นแรปเปอร์แต่ทำไมกูเห็นน้องร้องเนี่ย
น้องมีความสามารถ
สมกับเป็น leader เสียงน้องคนนี้ดีมากเลยอ่ะ
โอเค นี่แหละคนที่นั่งบนต้นไม้
ใช่เหรอวะ
แกน้องคนนี้แบบ แสนเท่ว่ะ มีแล็ปท็อปอีกแล้วกูงงมาก
เขาว่ากันว่า แกจะหลงรักผู้ชายไทยเดิมๆ
เฮ้ยน่ารักเอ้ยหล่ออู แต่เบ้าหน้าของน้องนี่ดีจริงว่ะ ไม่เสียงดีว่ะ
ลูกรักพระเจ้า
คนนี้เมื่อกี้ก็แบบเสียงสูงในเพลงก่อนหน้านี้รอบนึงแล้ว
อ๋อน้องชื่อหนิงไค
อุ้ยทำการ์ตูน
ที่กูบอกว่าเสียงเพราะๆอ่ะน้องหน้าออกฝรั่งฝรั่งหน่อยฝรั่งจีนอะหนิงไค
ไม่น่าจะก็ไม่
กูก็หลิงไข่ น้องชื่อหนิงไค เสียงดีนะ เนี่ยคนนี้หนิงไค
ใช่หรอ
หนิงไคใช่นี่ไง หนิง ยูหนิง ยอนจุน ไหนนะ
เอ็นดูอ่ะเอ็นดูผมอ่ะ อ๋อเป็นหมวก
เอ้ยนี่ไง น้องชื่อยอนจุนคนที่มึงโดนตกน้องชื่อยอนจุน
ยันจุนเรียกแม่สิลูก
ใช่เหรอแม่กูจะจับทุกคน
โอ้ my god แต่คนนี้น่ารักมากจริงๆ
กูเชื่อ คนที่นั่งอยู่บนต้นไม้เหรอ
ใช่โอ้โหที่นั่งบนต้นไม้ก็น่ารัก
น่ารักน่ารักนะเนี่ยปากน้องน่ารักมากเลย เข้ากด
ผมสีชมพู ดีมากไว้แปลงกูฉันแบบ ใจสั่น หน้าน้องจำง่ายมากเลย แต่ละคนนะแบบ
ใช่
คนละสไตล์กันหมดเลยอะ
คนนี้ป้าที่นั่งอยู่บนต้นไม้
อืม ผีเสื้อ
โอ้ my god
ไปซ้อมที่คอ
โอ้โห
อันนี้ชื่อเพลงว่า We Lost the Summer ชอบจังเลยอ่ะ
ดีอ่ะ
โอ้แกดีจังอ่ะ
น้องดีมากเลยอ่ะ
จริงๆฉันจะต้องไปทำความรู้จักน้อง
เจอหน้าคลิปหน้าเจอแน่
แรงมากเลยอ่ะ
แค่ฉันเพิ่งซื้อเป็นตกแบบ อย่างเงี้ย
กระชากกระชากน้องกระชาก
ไม่คือแบบชอบคนมุมปากอย่างเงี้ยนึกออกไหมว่าแบบมันดูยิ้มตลอดเวลามันดูแบบต่อให้หน้าบูดก็ยิ้มอ่ะ
เออ
น่ารักอ่ะแล้วชอบคนสูงแบบนี้นะ ตรงไทยฉันก็เลยอะ
โอเคโอเคโอเค เอาเป็นว่าดีดีมากวงนี้ดีอ่ะชอบนะ
อยากคนนี้แหละ พรุ่งนี้ดีอ่ะชอบเดี๋ยวไปศึกเดี๋ยวขอไปศึกษาว่าแบบคือแบบอยากรู้ว่าน้องคนนี้ตำแหน่งไหนเกิดปีไหนอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย stage คือดีจังอ่ะ
stage อ่ะ
ฉันจะไปแอบดูเดี๋ยวฉันจะไปแอบดูเอง
ขอเนี่ยแอบดู stage นะคะเพราะว่าถ้าเกิดดูคลิป stage อีกก็คือไปแบบ
คลิปนี้น่าจะยาวคลิปนี้น่าจะยาวมากแน่เลยโอ้ยนะชอบจัง
ยาว เราเฮ้ยน่ารักอ่ะดูดิ
โอ้ยดีนี่คนนี้
ของฉัน
นี่
จองไปแล้วไงของฉัน
โอเคโอเค20 นาทีก่อนแล้วทุกคนวันนี้ก็แบบขอลาไปก่อนแบบจริง
อันนี้ลาจริงๆแล้วเพราะว่าคลิปเมื่อกี้ก็ลาเดี๋ยว
ๆเออ
อันนี้ก็คือลาจริงๆละโอเค ยังไงก็ถ้าเกิดพูดผิดพลาดยังไงอะไรยังไงก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าแบบไม่รู้จักน้องจริงๆ แต่คือแบบมาทำคลิปนี้เพราะว่าอยากรู้จักน้องฝากขายอยากรู้จักน้องจริงๆอ่ะอยากรู้จักจริง ๆ มากๆ รู้สึกถูกชะตา คือแบบรู้สึกถูกชะตา ถ้าเกิดพูดผิดพลาดอะไรยังไง ไปก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ มีอะไรก็สามารถแนะนำได้แต่อย่าด่ากันเลยนะ <laughs> จริงๆก็คือ
เผื่อวีเรียกชื่อผิดก็ขอโทษด้วยเมื่อกี้
เผื่อเรียกชื่อผิดอะไรยังไงขอโทษด้วย
ใช่ใช่แบบเขาไม่รู้จริงๆไม่รู้จักจริงๆเออ
เพราะไม่รู้จักจริงๆแต่คือเดี๋ยวเราเข้าไปดูไปศึกษา
อืม
แล้วก็คลิปหน้ามาไม่มีผิดพลาดแน่ๆ
โอเค
โอเคนะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่ให้พลาดชมคลิปของพวกเราด้วยนะคะ
ฝากอีกหนึ่งช่องเล็กๆของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะ